สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมกำลังพาพี่น้องเดินเข้าไป จุดชมวิว ยอดเขาอีโต้ ตอนนี้ถึงยอดเขาแล้ว พี่น้องก็จะเห็นกับ ทะเลหมอก <laughs> นิดๆหน่อยๆ ทางบนนี้ค่อนข้างลื่นนะครับ ด้านล่างเป็น หมู่บ้านตีนเขาใหญ่ ไม่รู้จะเห็น วิวแค่ไหนนะ เพราะผมขึ้นมานานแล้วผมจำไม่ได้แล้วทางที่จะเดินไป เดินเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆหรือเปล่า เวลาหมดเวลาครับพี่น้องครับ เดินเข้าไป มันก็ไม่รู้จะไปสุดที่ไหน นะครับแต่มันก็เดินเข้าไปได้เรื่อยๆเดี๋ยวลงไปที่ จุดชมวิวพื้นราบ ตรง อ่างเก็บน้ำจักรพงศ์นะฮะ แล้วก็เป็นจุดสุดท้ายของตรงนั้น แล้วก็กลับบ้านกันแล้วครับพี่น้องครับ ตรงนี้ก็จะเห็นเขายอดเขาแวบๆเห็นพื้นล่างแวบๆเห็น ทะเลหมอกนิดๆ เดินให้พี่น้องเห็น นิดนึง เป็นอย่างนี้ ที่เราเห็นเบื้องหน้านั่นคือ เขาใหญ่นั่นเองครับ ผมพาพี่น้อง มาอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำจักรพงศ์ครับพี่น้องครับ ปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว เมื่อก่อนเนี้ยต้นไม้ยังไม่เยอะขนาดนี้ เดี๋ยวนี้ต้นไม้เต็มไปหมดเลยครับพี่น้อง นะป่านันทนาการเขา เรียกกันว่าป่านันทนาการไปแล้วนะครับ สภาพป่านะ มีต้นไม้เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ ในอ่างเก็บน้ำก็เลย ดูดี มากนะครับ เนี่ยอย่างที่พี่น้องเห็นเนี่ยเลย นะครับเมื่อกี้ขึ้นไปบนยอดเขาอีโต้นะก็หวังว่าจะเห็น วิว สวยๆมองลงมา แต่ก็มองไม่เห็นเด่นชัดนักนะครับพี่น้อง ก็เลยลงมาข้างล่าง นะมาชมอ่างเก็บน้ำจักรพงศ์ตรงนี้ เดี๋ยวพาพี่น้อง เดินชมไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องก็ชมวิวไป ผมก็คง ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับแต่ก็ ดีใจที่เห็น ป่า มีการพัฒนา เพิ่มจำนวนต้นไม้ เพิ่มความรกขึ้นมา ให้มันดู ไม่ราบเลี่ยนเตียนโล่งเหมือนสมัยก่อน นะก็เลยมีความน่าดู มีความเป็นป่า เดี๋ยวจะลองเลาะไปทางด้านโน้น ว่าจะไปได้ไหม นะครับแต่ก็จะ จบไว้ตรงนี้ก่อน นะครับแล้วพบกันใหม่ต่อไปกับ Suanpin Sriracha ครับ สวัสดีเขาอีโต้ครับ